อ่างสปา INTEX รุ่น 4 ที่นั่งนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวตัวนี้ให้ชมกันนะครับผมทั้งการใช้งานแล้วก็คุณสมบัติรวมถึงวัสดุเป็นยังไงบ้างนี่เชิญน้องเฟิร์นครับนี่นะฮะ นี่น้องเฟิร์นอยากได้อ่างสปาอยู่พอดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่แนะนำตัวนี้เลยรุ่น 4 ที่นั่งเคยเห็นไหม
ไม่เคยแล้วมันขึ้นไปยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
อ้าวว่าจะอย่างนี้เหรอ
อันนี้เป็นฝาปิดเขาแถมมาให้ในเซตมันเปิดอย่างนี้เนี่ยเขามีตัวล็อกด้วยนี่นะรอบด้านเลยแล้วก็เปิดออกมาได้เลยนะครับนี่นะครับนะลองนั่งดิเห็นไหม
อ๋อ อืม
ยุบไหมไม่ยุบเลยนี่ตัวนี้นะมาพร้อมกับเครื่องกรองระบบไส้กรองจะอยู่ข้างในอ่างตัวนี้นะสามารถตั้งอุณหภูมิปรับอุณหภูมิน้ำอุ่นได้สูงสุด
ไม่ยวบเลย
40 องศาเลยนะครับมีปุ่ม bubble ตัวนี้นะกดปุ๊บเนี่ยตัวอ่างตัวเครื่องนะครับผมก็จะพ่น bubble รอบอ่าง 120 จุดตรงนี้ขึ้นมาเป็นฟองนวดบำบัดนอนแช่สบายๆพร้อมฟองนุ่มๆเดี๋ยวให้น้องเฟิร์นลองนั่งดูลองสองคนนั่งเฮ้ยได้เหลือๆจะยกให้ดูนะว่ามันเบาจริงๆเนี่ยเห็นไหมมันยกได้เคลื่อนย้ายได้เลยนะเดือนนี้ถ้าใครสั่งตัวนี้เข้ามารุ่น4ที่นั่งนี้ผมมีแถมแผ่นยาง EVA ให้มีแถมหนึ่งผ้าคลุมตัวนู้นนะแบบเป่าลมแบบเก็บความร้อนได้ด้วยแล้วก็มีแถมถุงแบบเอาไว้พกพาแบบนี้ให้ด้วยท่านไหนสนใจอ่างสปารุ่น4ที่นั่งนี้นะครับผมก็สามารถทักสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมด่วนเลยนะเพราะว่ามีจำกัดแค่10ชุดเท่านั้นนะน้องเฟิร์น10 ชุดเท่านั้นนะครับรีบด่วนเลยภายในเดือนนี้ด้วยสนใจทักเข้ามาเลย
ก็
@familypoolday ข้างล่างนี้ครับ